คุณผู้ชมตามพี่ช่วยพี่ช่วยไปอ่ะพี่ช่วยนะครับ คือสิบเอกสิบเอกปู่คำแสนเลย
ครับสวัสดีครับ
นี่ที่ที่มาสร้างมาสร้างมาสร้างเนี่ย
ครับ
เนี่ยมาสร้างนี่ก็
คนสร้าง
ก็
คนสร้างศาลปู่
คำแสนได้ดำริมาสร้างและท่านมาเจิม
อืม ครับ
ครับผม เป็นศาลของปู่ย่าตายายให้หวยแม่นมากตรงนี้
ให้หวยแม่นที่นี่ครับ
แต่พอดีวันนี้ผมได้ผ่านมา
อ๋อครับ
ได้ผ่านเส้นทางนี้มาจากอำเภอสนม
ครับเลยแวะมา
ทำพิธีปลุกเสก
อืม
ของหลวงพ่อบุญ
ครับ
ครับผมก็มีกิจิทั้งหมดก็สิบเอ็ดรูป
ค่ะ
ครับผม ก็วันนี้ก็คือเลขชัดมาก
เลขชัดมาก
ครับเลขนี้คือเป็นเลขคันน้ำมนต์ของหลวงพ่อดี ครับเป็นรูปสิบเอ็ดรูปทั้งหมดที่ทำพิธีปลุกเสกเมื่อกี้
อืม มีแต่อาจารย์ชื่อดังเลย
ที่อธิษฐานจิตในขันน้ำมนต์นี้นะคะ
อธิษฐานจิตครับอธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญครับ
อืม
แล้วก็เลขนี้มันชัดมากออกมาทุก
มันสะท้อน
ทุกคันน้ำมนต์ผมถ่ายแล้วจะไม่มีรูปอย่างนี้เลย
ค่ะ
อืม
แต่ของปู่ดีอาจารย์ดี
ครับ
วัดกลางสังขะนี่ออกมาอย่างนี้เลย
มันเริ่มมืด
แต่ประวัติของหลวงพ่อดีก็คือเคยเคยบอกเลขมัน
เคลียร์เคลียร์หน่อยนิดนึง เคลียร์หน่อยนิดนึง
ดับเลยค่ะดับเลยจ้ะ
มันดับ
อะไรนะผมนับครับผมอ่ะ
จอดับครับ
ครับ
มองไม่เห็นเหรอพี่ช่วย
เห็นไหมครับ
ไม่เห็นจ้ะ
ครับ
พี่พี่ช่วยบอกเลยบอก
ถ้าพี่ช่วยบอกเลยเนาะ
บอกเลยค่ะ เป็นเลขตัวไหนคะเอาตัวเลข
บอกตัวเลขเลย
ศูนย์เก้าหกครับ
เอาตัวเลขกลมๆศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ครับหรือศูนย์เก้าสามก็ได้
นะคะ
มันมองเป็นเพี้ยนนิดหนึ่งแต่ศูนย์เก้าหกชัดมาก
ศูนย์ ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกกับศูนย์เก้าสาม
ชัดมาก
ครับผมเนาะครับผมเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยผ่านมาก็เลยแวะมากราบ
ไม่ได้เลขนะ
ศาลหลักกิโล
ค่ะ
ครับ
ครับผมเพื่อขอพร
ครับ
เพื่อจะได้หวยงวดนี้ปังๆ
ปังๆครับ
ครับผมแล้วอย่าลืมห้าศูนย์นะครับ
ครับ ห้าศูนย์ตรงหลักกิโล
ครับห้าศูนย์นี่
เออ
ช่วยชอบมากเลยป่ะคะ
งวดนี้ชอบมากครับงวดนี้
ตรงกับอะไรนะคะพี่ช่วย
ห้าศูนย์หกศูนย์ตรงกับหลวงปู่สวง
ตรงกับเลข เลขอะไรนะคะ
หลวงปู่สวง
เลขหลวงปู่สวง
ครับที่ถ้ำหลวงปู่ส
ตรงกันเลย
ให้แล้วนะคะ
วงครับ
แต่ว่ามัน
ที่หัวเข่าของ
อืม
ก็มีหลายตัวเนาะ
ท่าน
อ
อ๋อเนาะ
เอ่อ
ืม
เนาะ
จะมองเห็นห้าศูนย์หกศูนย์เนี่ย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมยาย
ค่ะ
ครับ
ยายแกก็มองเห็นห้าศูนย์ในถ้ำเนาะ
ประมาณนี้ ครับผมครับ
ห้าศูนย์กับหกศูนย์เนาะพอดีเลย
เออครับผม
อืม
มัน
พี่น่ะนะ
อืม
ตรงกัน
หกกับศูนย์เนี่ยตรงกันน่ะตรงเนี่ย
กับตัวนี้ ครับหกกับศูนย์ก็ลองดูพิจารณานะ
ห้า
อืม
ซื้อรัฐบาลอย่างเดียว
ซื้อรัฐบาลอย่างเดียวไหนเขาว่าช่วยไปเหมาลอตเตอรี่อะไรเขา
ครับผม เมาแล้วครับเมาแล้ว
ซื้อตัวไหนคะพี่ช่วย
เหมาแล้วนี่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 แหละของแท้เลย
ครับเมาแล้ว เมาแล้วครับ ครับ
เหมามาแล้ว
ก็ซื้อเลขคันน้ำมนต์เนาะเมื่อกี้
ครับ
คันน้ำมนต์ก็
อืม
มองมองไม่เห็นเลยพี่ขยับมาหน่อยค่ะขยับมาหน่อย
เก้าศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าหกกับเลข
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์ห้า
กับศูนย์ห้า
หลักกิโล
ครับตรงกัน
หกศูนย์
นะคะ
หลักกิโล
ห้าหกศูนย์
ครับผม
กิโลนะคะ
ห้าที่พี่ช่วยเห็นที่เต่าเนาะ
อืม
ครับผมที่เต่า ครับ ศูนย์ห้า
อืม
บางทีอาจจะดวง ดวงรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่หลักกิโลก็ได้
ค่ะ
ครับ
ได้มาบังเอิญเจอหนึ่งใบ
เจอหนึ่งใบ
หกศูนย์ห้าอยู่ในเต่าที่ ถ้ำหลวงปู่สวง
ครับ
ครับผมเนาะ
ครับเอ้ยอาจจะอาจจะมาเข้ากันก็ได้นี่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 
เอออาจจะเข้ากันก็ได้ ลองดู
นี่นะครับ
ที่หัวเข่าหลวงปู่สวงก็
รวยลอตเตอรี่รางวัล
อืม
เลขนี้นะครับ
ที่หนึ่ง ทุกท่านนะคะ
ครับ
ที่งวดที่ผ่านมาปังเลยนะครับ
สำหรับวันนี้
ปังเลย
งวดที่ผ่านมานี่ปังปังเลย
ต้องขอลาไป
สามตัวตรงๆเอ่อทั้งบนทั้งล่าง
สามตัวตรงๆเลย งวดที่ผ่านมา ครับทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็ติดตามทุกช่อง
ครับ ติดตามทุกช่องนะครับ
นะครับ ครับผม
เลข
เห็นน้ำมนต์
เห็นน้ำมนต์เห็นเลขด้วย
เลขน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์อ่ะ
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์
อืม
ครับ
ของอาจารย์ดี
โอ้ที่ทำ
อืม
ครับ
พิธีพุทธาภิเษก
ที่ทำพิธีปลุกเสก เมื่อกี้ครับเลขสวยมากครับ เนาะถ้าใครชอบก็ลองดูนะครับเนาะ
โอ้โหนี่ขันน้ำมนต์เลขอะไรพี่ช่วยเอา
อืม
ครับผม
หมอมาชัดเลยพี่ช่วยบอกดีกว่า
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
ครับหรือศูนย์
ศูนย์เก้าหก
เก้าสามก็ได้ครับ
ศูนย์เก้าหกหรือเก้าสามอะไรแต่ว่าเก้าหกคืออายุของหลวงปู่ด้วย
ครับ ครับ ครับผม
หลวงปู่ท่านอายุเก้าสิบหกปี
เก้าสิบหกปี
เก้าสิบหกพรรษาเอ้า
เก้าสิบหกพรรษาเออเก้าสิบหกพรรษา
ครับ
ครับอายุของท่านเนาะ
ครับผมครับอายุของท่านแต่ขันน้ำมนต์ที่ทำพิธีปลุกเสกเมื่อกี้ มาเต็มๆเลย
เก้าหก
ครับผม
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
อ่ะเป็น
แต่พอดีที่เลขของหลวงปู่สวงที่ รูปเหมือนหลวงปู่สวงที่ถ้ำที่นาง มาโดนหลักกิโลศูนย์ห้าห้าศูนย์
ไหนศูนย์ห้าฝั่งนู้น
ครับฟัง
อยู่ฝั่งโน้น
พี่ช่วยชอบชอบศูนย์ห้าเหรอ
ชอบมากครับ
โอ้โหเจอเอา
ชอบมากงวดนี้ชอบมาก
เอาไปดูก่อนพี่ก่อนเจอศูนย์ห้าแล้ว
เออ
ครับผม
จอดรถเลยเหรอ
จอดรถเลย
โอ้โหนี่ครับ
จะชี้ให้ดูพี่
ครับ
ช่วยจะชี้ให้ดูนี่
เอา
นี่ศูนย์ห้านี่
ครับ
ไหนไหนไหน
นี่ไงครับ
ครับผม
อืม
ศูนย์ห้าหนึ่งหกศูนย์ห้า
อืม
หนึ่งหกศูนย์นั่นซื้อได้นะนี่
อืม
โอ้โห
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หกไฟได้
อืม อืม
ไฟได้
ไฟได้
ไฟแบบไหน
ไฟ
ค่อยลงจึ๊กเออนี่
หกศูนย์ศูนย์หก
เออ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าได้ไหมเนี่ย
อืม
ได้ครับ
ได้เตะ
อืม
แต่คิดว่าไม่มา
ไม่มา
ไม่มาจะมาศูนย์งวดนี้
จะมาศูนย์
งวดนี้ศูนย์มาแรง
วิ่งศูนย์เลย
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 อ่ะงวด
แน่นอน
พี่พี่ช่วยฟันธงเลย
ฟันธงเลย
ตรงเลย
พวกพวกฟันธงโชะโชะเลย
ฟันธงไม่ใช่ไม่ใช่ฟันโทรศัพท์แล้ว
เออฟันธง <laughs> ฟันธงโชะโชะ
ก่อนก็ หลวงปู่กระซิบบอกว่า
เออ
บอกว่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ไม่ยอมโอ้โ
เก้าศูนย์
อื
ห
ม
หลวงปู่บอกตรงๆเลยงวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์ศูนย์
อืม
เก้าศูนย์
เก้าโอ
ครับ
ศูนย์เก้า
้ย
แต่ไปเอาอะไร
ไปเอา เอาสามห้า
อืม
ห้าโอสามสี่
อืม
สองสี่อะไรนี่
อืม
อืม
เออก็ โดนกันเต็มเหมือนกัน
อืม
ตอนที่ว่าฝันเห็นเสือสองตัวครับ
ครับ
เสือแต่เขาตีภาษาไทยก็เป็นสี่เนาะ
สี่
แต่เราตีเป็นห้าตีเขมร
สี่เป็นห้า
อืม
จริงๆแล้วก็สี่สอง
สี่สองเต็มเต็ม
เสือสองตัว
เสือสองตัวออกมาเต็มเต็ม
ได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วงวดที่ผ่านมาดีเนาะ
เออ
บนทั้งล่างครับ
โอ้
ครับ
อ่า
ห้าศูนย์
พี่ช่วยชอบทีไรออกทุกทีนะ
แต
สี่คอ่สี่ขอ
ซื้อ
เออ
ภูมิสุรินทร์
รัฐบาลนะ
แต่ให้ซื้อรัฐบาล
ซื้อรัฐบาลนะ
ซื้อรัฐบาลเท่านั้น
ครับ
ถ้าซื้อชาวบ้านเขาจะอั้น
เขาจะอั้นให้ซื้อรัฐบาล
ซื้อรัฐบาล
ซื้อรัฐบาลอย่างเดียว
เออ
แนะนำให้ซื้อรัฐบาลนะ
เออ
แนะนำให้ซื้อรัฐบาล
เออ
ครับผม ครับตรง
ให้ซื้อรัฐบาลอย่างเดียว
ครับผม
อืม
เอาพี่ช่วยไม่ได้มาที่นี่นานหรือยังครับเนี่ย
นานแล้วครับตั้งแต่ยกศาล
อืม
ยกศาลเอาเอาดู
ยกศาลเอง
นี่นี่คือที่ได้ดูข่าวก็คือเป็นอะไรครับศาลปู่
อันนี้ลมมันตี
ให้ ให้ให้เลขแม่นเกิน
ลมตี
แม่นเกินเลยลม
โดนทุบ
แม่นเกิน
มันตี
ลมมันตี <laughs> เออให้เลขแม่นเกิน
ครับแม่นเกินเลยลมตี ลมพัดตึงๆ
<laughs>
นี่
ให้
หูกระดึง
ให้เลขแม่นเกินให้เลขแม่นเกินเนาะ
อันนี้เลขที่โดนทุบเลขอะไรเลยออกยัง
ช่วย
เลขที่โดนทุบก็หนึ่งหนึ่งแปด
สิบ สิบแปด
อะไรนะคะที่
หนึ่งแปด
ครับผม
คนสุรินทร์ทีวีว่าอะไรนะคะ ให้เลขแม่นเกิน
ให้เลขแม่นเกินเลยเดินเดินเดินทุบเนี่ย
แล้วแล้วแล้วโดนทุบ
โดนทุบ
ใช่
อืม
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทุบเป็น
แปดเดือนหนึ่งแปดเนาะ
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ได้ใหม่
นี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวปู่คำแสนมา
กูกับเศษจะให้ใหม่
อ่าเดี๋ยวให้ใหม่
ก็เลขก็สองห้า
สองห้า
สี่ศูนย์
สองห้าสี่ศูนย์
อืม
ครับ
<laughs> เนี่ยสองห้าสี่ศูนย์
บ้านเลขที่บ้าน
สองห้าสี่
มาดูโค้ดหน่อย
โค้ดตัวนี้โอ้เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสาม
ครับ หัวเราะแบบมีความสุขไง
หัวเราะแบบมีความสุข
หัวเราะแบบไม่ไม่มันไม่ชอบเลยจะไปชอบ
ไม่
เลขเลข
ห้าศูนย์หรอ
มีความสุขเลขจะโอกวันนี้
จะออกเลขจะออกเออ เลขจะออก
เจ็ด
เลย
ต้องหัวเราะดังๆ
สามสาม
ครับ
ไม่อาจจะเจ็ดสามเจ็ดก็ได้ เนาะ
อืม
อย่าลืมนะสามเจ็ดเจ็ดสามนี่ที่
ครับ
มันทุกว่าวไปถวายหลวงปู่สวงจำได้ไหม
โอ้จำได้
อืม
ในว่าวอ่ะ
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
อันนี้ก็เจ็ดสามสาม
คราวนี้เจ็ดสามสามของหลวงปู่บุญ
หลวงปู่บุญ
ครับผม
วันนี้พี่ช่วยก็ได้บุญหนึ่งองค์
ได้บุญหนึ่งองค์
คิดพันก็ได้เหมือนกันเด้อแต่
กับทิศพันได้เหมือนกันแต่ไม่สวยเท่าของพี่ช่วย
อืม
เนี่ย เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร หยอกหยอกกัน
หยอก
เรา
เล่น
กันเลย
เล่นนะครับก็สวยเหมือนกันเนาะ
ครับผม ครับผมสวยทุกเหรียญ
แล้วจะมีให้บูชาเพื่อเราสร้างศาลาด้วยนะ
ครับผมก็มีเนื้อเงินเนื้อทองคำ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อกับพี่ช่วยก็ได้พี่ช่วยก็เป็น
สะพานบุญเนาะ
สะพานบุญ
ให้
ครับ
ครับ
กับหลวงพ่อบุญเหมือนกัน
ครับพี่จักรด้วยใช่ไหม
พี่จักรครับกับพี่จักรถ้าใคร
อ่า ติดต่อกับพี่จักรด้วยก็ได้นะครับพี่จักรกับพี่ช่วยนะครับ
ครับผม ได้ ครับได้ เออถ้าใครอยากได้เหรียญก็ติดต่อมา
นะครับ ติดต่อมา
ครับผม
เป็นสร้างศาลา
สร้างศาลาครับ
อ่ะขอขอพี่จักรนิดนึงนะ
อืม
เออ
ต้องไปแจกนี่นะ
พี่จักรเขาเขามาโชว์นิดหนึ่งพี่จักร
แจก
เอาเอาเฉพาะท่อน
เก็บเหรียญแล้ว
เก็บแล้วป่ะ โอ้โหนะครับ
นี่ไม่ทันรางวัลที่หนึ่งเขา
ไม่ทันรางวัลที่หนึ่ง
เออ
ทันทันรางวัลที่หนึ่งเขาไหมน่ะ
ครับผม เออ
นี่รางวัลที่หนึ่งในกระเป๋าเนี่ย
วันที่หนึ่ง
ชอบเลขที่บวงสรวงสุดๆเลขอะไรนะเมื่อกี้ชอบสุดๆเลย
เออเอาไว้แล้ว
สุดๆเลขบวงสรวงผม ถ้าพูดจริงๆมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์นะ
ครับ
เลขน้ำมนต์เนี่ยจะให้กลายมาเป็นตัวเลขเนี่ยมันจะยาก
อ
หยืดแล้วมันจะละลายไปทั่ว
ม
จ้ะ
แต่ตัวนี้เทียนสองเล่ม จุดแล้วมันได้สามได้ยังไง ถ้าพูดไป
อืม
ใช่ไหม
อืม
อัน
ครับ
ครับ
นี้คือคือพูดกัน
ตรงตรงไป
ตรงๆเลย
ตรงๆเออพูดไปตรงมา
ตรงมา ไม่ต้องอ้อมค้อม
ครับ
ไม่ต้องงมงอมแล้วมัน มันได้สามตัวยังไงอ่ะผม
อืม
อืม
ผมงงด้วย
อืม
เพราะว่าเทียนสามเล่มโอ้สองเล่มอ่ะ ที่จุดจุดทำพิธี ปลุกเสก
อืม
เหรียญ ครับนี่
แต่ได้สามตัว โอ้มันมองไม่เห็นนะพี่ช่วย
ศูนย์เก้าหกเต็มเต็ม
ศูนย์เก้าหก
ครับผม
ศูนย์เก้าหกเป็นเลข
ครับ แล้วพี่จังมานอนฝันอีก
พี่จักรนอนฝัน
ตัวเดียวกันอีกตัว
เลขนี้อีกตัวเดียวกันอีก
พี่จักรนอนฝันเหรอ
ศูนย์เก้าหกอีก
แล้วอายุพรรษาของหลวงปู่ก็เข้าอีก
เก้าหก
เก้าหกพรรษา
เก้าหกพรรษา
ครับผม
ท่านอายุมากแล้วจะถึงร้อยแล้ว
ครับผมอ่าเนี่ย
อืม
ก็ลองดูครับ
ขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามัน มันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
อืม
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนต้องขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน อ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะที่โตกระถือเลขค่ะ